อยู่กินกับสสไม่ยอมเป็นคุณนายไปวันๆ ชีวิตล่าสุดปูมัณฑนา ดาราแม่ลูกสาม ก่อนลือสะพัดแยกอยู่กับสามี โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงไทยมานานหลายสิบปี สำหรับปูมัณฑนาหิมะทองคำ อดีตนางเอกนักแสดงสาวจากสังกัดช่องมากสี โดยปัจจุบันปูมัณฑนาในวัย สี่สิบห้า ปี ก็ใช้ชีวิตอยู่กินและแต่งงานกับหาญภักดีหาญหิมะทองคำ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขตวังทองหลาง ที่ภายหลังจากแต่งงานกันมานานตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนเวลาล่วงเลยมานานเกือบ ยี่สิบ ปี จนกระทั่งทั้งคู่มีทายาทมาเป็นโซ่ทองคล้องใจถึง สาม คน นั่นคือน้องเพชรพิมพ์เดช น้องเพอภักทีมา และน้องพอพิมพ์วัดหิมะทองคำ จนปัจจุบันทายาททั้งสามก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว แต่หน้าตาของคุณแม่อย่างปูมัณฑนาหิมะทองคำ ก็ยังคงดูอ่อนเยาว์สวยมัดใจสามีอีกด้วย นอกจากนี้ถึงแม้ชีวิตของปูมัณฑนาหิมะทองคำ ภายนอกอาจจะดูเป็นคุณนายผู้เลอค่า เมื่อได้แต่งงานกับเศรษฐีสามีสสก็ตามแต่ แต่ถึงอย่างนั้นปูมัณฑนาหิมะทองคำ ก็ยังคงรับงานแสดงและงานละครอยู่ บางก็รับบทแม่บ้าง หรือนักแสดงนำต่างๆ นอกจากนี้ปูมัณฑนาหิมะทองคำ ยังเคยตกเป็นข่าวลือว่าเธอแยกบ้านกับสามีอยู่ โดยภายหลังสามีอย่างหาญภักดีหาญหิมะทองคำ ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีดังกล่าว เจ้าตัวรับว่าแยกห้องนอนกันจริงๆ แต่เป็นการแยกห้องนอนที่มีเหตุผลนะ เรื่องแยกห้องนอนไม่มีอะไรหรอก เรามีทายาทตั้งสามคน มันต้องแยกห้องแยกห้อง เรามีหลายห้องมันต้องตกแต่งแบ่งๆกัน ดูแลน้องๆอยู่แล้วรวมกันไม่ไหว ถามว่าผมเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมครับ ด้านหาญได้ยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่าไม่มีเตียงหักเพราะความรักเราแน่นอน หากจะหักก็คงพอปั๊มทายาทคนที่สี่ต่างหาก เราก็มีทายาทกันสามคนแล้ว ก็อยู่กันมีความสุข หลักแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเตียงจะหักก็คงเพราะทายาทคนที่สี่ คงไม่หักเพราะเรื่องอื่นหรอก ไม่งั้นก็คงไม่มาทำงานด้วยกัน หาญกล่าวสรุป ส่วนมุมมองของปูมัณฑนาในฐานะคุณแม่ของทายาททั้งสาม และภรรยาอดีตสสนั้นเธอได้เผยว่า พี่ปูเป็นธรรมชาติมาก เราเป็นอย่างไรก็อย่างนั้นเลย ไม่มีเปลี่ยนแปลง เป็นแม่ของทายาททั้งสาม เป็นภรรยาที่ดีของสามี ไปรับไปส่งน้องๆตามปกติ บางคนเรียกเราคุณนาย แต่เราก็จะบอกให้เรียกเราเหมือนเดิม บางครั้งก็มีคนมาขอให้ช่วยยื่นเสนอนโยบายผ่านทางเรา หรือขอความช่วยเหลือเรื่องต่างๆ พอเราทราบ เราก็จะบอกพี่หาญทันทีให้เขาไปนำเสนอต่อ ซึ่งเราก็มีส่วนช่วยเขาได้บ้างเล็กน้อยค่ะ แต่เราก็จะไม่ก้าวก่ายหน้าที่การงานของพี่เขาค่ะ